สวัสดีครับผมโจโจะ <coughs> สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรีเมครถถังคันหนึ่งที่เคยทำไปในช่องเมื่อชาติที่แล้ว แล้วก็ผมกลับไปดูคลิปตัวเองก็กูพูดอะไรของกูไปวะเนี่ย <laughs> ก็โอเครีเมคมันซะเลย ซึ่งรถถังที่หยิบมาแล้วก็ผมก็คือรถถัง T ห้าสิบห้า เอ จะอยู่ตรงนี้ นี่ โอเค T ห้าสิบห้า เอ แรงหกสัญชาติสหภาพโซเวียต Battle Rate แปดจุดศูนย์ อาวุธประจำตัวรถจะมีปืนขนาด จุดห้าศูนย์ ยุชก้านะครับผม หนึ่งกระบอก บนหลังคากระสุน สามร้อยห้าสิบ นัด เจ็ดจุดหกสอง เอส จี เอ็ม ที สามพันห้าร้อย นัด เป็นปืนร่มแกน แล้วก็ปืนลำกล้องเกลียวขนาด หนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับผม ดี สิบ ที สอง เอส ขนไปได้ สี่สิบสาม นัด First Stage สิบแปด อัตราการหมุนป้อมปืน สิบสี่จุดหนึ่ง องศาต่อวิ มุมกด ลบห้า มุมเงย สิบแปด อัตราประจุกระสุน เก้าจุดหนึ่ง วิ เป็น Expert อัพเต็ม เกราะนะครับ ตัวถังด้านหน้า หนึ่งร้อย ด้านข้าง แปดสิบ ด้านหลัง สี่สิบห้า ป้อมปืน ด้านหน้า สองร้อย ด้านข้าง หนึ่งร้อยหกสิบ ด้านหลัง หกสิบหก พลรถนะครับ สี่นาย จะมีผบ.พลปืน พลประจุ พลขับ น้ำหนัก สามสิบหก ตัน แรงเครื่อง ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้า ครบรอบที่ สองพัน max speed ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไส้ในของมัน มี อี เอส เอส ให้ มี Night Vision ให้ กระสุนนะครับผม ซึ่งก็โคตรเยอะเลยล่ะ กระสุน sabot กระสุนซ็อกนะครับผม สิบ เมตรองศาเจาะ สามร้อยสามสิบหก สามสิบ องศา สามร้อยแปด หกสิบ องศา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ลูก smoke แล้วก็กระสุน เอ พี ซี บี ซี มวลระเบิด หกสิบเอ็ด กรัม สิบ เมตรองศาเจาะ สาม สองร้อยสามสิบเก้า สามสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หกสิบ องศา แปดสิบสอง กระสุน sabot เอ พี เอฟ เอส ดี เอส สิบ เมตรองศาเจาะ สามร้อยสามสิบห้า สามสิบ องศา สองร้อยเจ็ดสิบห้า หกสิบ องศา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ลูกฮีทนะครับผม มวลระเบิด เก้าร้อยสามสิบห้า กรัม สิบ เมตรองศาเจาะ สามร้อยเก้าสิบ สามสิบ องศา สามร้อยสามสิบแปด หกสิบ องศา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เอช อี เจาะ สิบเก้า มิลลิเมตร มวลระเบิด หนึ่งจุดสี่หก กิโล โอเค ที ห้าสิบห้า นะครับผม ก็จัดว่าเป็นรถที่ดีคันนึงเลยล่ะ ใครที่เล่นรัสเซียแล้วข้ามก็ย้อนกลับมาเล่นมันหน่อย เพราะมันเป็นของดี ของดีใช้ได้เลยล่ะ แต่ว่าข้อเสียของมันหลักๆก็คือมุมกดที่เป็นสไตล์รถถังรัสเซีย กดได้ห่วย แล้วก็คันนี้นะครับผมเป็นโหลดมือ แล้วก็อัตราการประจุกระสุนที่ถือว่าช้าใน rate เดียวกัน ช้ามากเลยล่ะ นี่ขนาดอัพ Expert นะเนี่ย ถ้าอัพ Ace มันจะโหลดเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าไม่เกิน เจ็ดจุดเจ็ด ใช่ไหม แปดจุดห้า นั่นไง ซึ่งมันโหลดช้าเรายิงวัดกับ เอ็ม หกสิบ แล้วถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างยิงพลาดฝั่งนู้นมีโอกาสยิงเราตายก่อน นะครับ แล้วก็จุดตายของมันก็คือตรงนี้ เนี่ยเรียงตรงนี้เลย เพราะว่ามันจะโดนถังน้ำมัน แล้วก็ทะลุมาโดนกระสุนที่อยู่ในถังน้ำมันอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ระวังกันด้วย นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้มี Stabilizer ให้มีครบทุกอย่างยกเว้นระบบ Smoke นะครับ ซึ่งก็ทำให้โอกาสรอดของเราลดลง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รอดทำได้เล่นได้สนุกอยู่ ก็หามาเล่นดูนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เจอกัน gameplay ป่ะ let's go อะไรวะเนี่ย ฟอร์ดมายังไงเนี่ย ตายไป แรปเพิร์ดสองคัน ตายไปหนึ่ง เป็นเฮียอะไรกับปืนกู ยิงมัน เออ นั่นแหละ จรวดแม่งว่อนเลยเฮียฮอต ต้องไปลื้อมัน ฮอตตาย โอเค ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ฮอต เทรด มากูยอมไอสัตว์ โอ้ ตูเตล ไปก่อนเลยแล้วเพิด โหลดเดอร์ ไฟไหม้ไป เซนจูเรียนอีก ไปก่อนเลย ไปตูเต้วเชิญ แพตตัน แพตตันตรงนู้นอีกคันหนึ่งยังไม่ได้เอา ไปแพตตัน มึงก็ด้วยไป ทีเก้าสองไป ไม่ทัน อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง โอ้ย มุมกด ไป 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 ไดเวอร์ ไป gunner ไป gunner ไป รางกระสุนระเบิด วีโซไป เอ็ม เอ็กซ์ สิบสามไป เซนจูเรียนไปอีก ไป โอ้ยอีกสามแต้มไปได้นุกเนี่ย มาอีกได้ไหมอีกคนนึงอ่ะ อ่ะกูเจให้ก็ได้อ่ะเปียเกิดนุกละไม่รอยิงละ มา เอออย่าเพิ่งแคปนะเฮ้ย ไปทิ้งนุกก่อน เฮ้ยปล่อยกูไปทิ้งหนูก่อน ไอเวนเอ้ยแอบก่อน แพ้ละเอ้ยชนะแล้วชนะละ อดทิ้งนุกอ่ะโถ่เอ้ย หวยเอ้ย โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับรถคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม แล้วก็ที่แน่ๆรอบนี้ผมไม่ได้ลืมกดถ่าย <laughs> กูได้แล้ว ได้มาออกคลิปสักที ก็โอเคอย่างที่พวกเขาเห็นกันนะผมว่ารถมันเป็นรถที่ค่อนข้างจะดีละดีมากๆกันแหละ แต่ว่าใครที่ข้ามๆไปแล้วก็ย้อนกลับมาเล่นมาหน่อย นะครับ โอเคถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายโว้เย่